สวัสดีครับผมอาจารย์โต้งนะครับสอนตัดผมชายหนองคายนะครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศการเรียนการสอนภายในร้านนะครับผมช่วงเช้าว่าเรามีการเรียนการสอนแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็สอนอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ นี่นะครับผมนี่คือบรรยากาศการเรียนของเรานะครับผมช่วงเช้านะครับก่อนออกหน่วยนะครับผมก็จะให้นักเรียนฝึก เปลี่ยนกันตัดผมกันเองเปลี่ยนกันการโกนเปลี่ยนกัน เซ็ตผมงานบริการภายในร้านทุกอย่างนะครับผมหรือนักเรียนใหม่ก็เป็นทฤษฎีนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมเลยครับ นี่นะครับ นะครับ หลักสูตรนี้2 เดือนเป็นนะครับผม นี่นะครับ อันนี้นักเรียนใหม่ก็จะฝึกการวางหวีกันก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ฝึกเฟสนะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศการเรียนการสอนของเราทุกๆวันนะครับผม หากท่านใดสนใจอยากจะเรียนนะครับผมก็สามารถติดต่อขอสมัครผมได้นะครับผมรับคอร์สหนึ่งแค่12คนเท่านั้นนะครับผม ย้ำนะครับว่า12คนเท่านั้นนะครับ ผมมีครูสอนตอนนี้ จำนวน4คนนะครับผม ที่คอยแนะนำนะครับนายช่างใหม่นะครับผม ฉะนั้นรับประกันเลย2 เดือนเป็นแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับถ้าอยากรู้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งรายละเอียดให้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ